โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะแผ่ AraFamily กันเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush นะแต่ก่อนที่เราจะไปดูรายการเผื่อใครหาในส่วนตัวของร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำจอห์นชาวไร่เลยนะครับเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและก็เปิดให้บริการอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสามารถทักไปเติมเกมตอนไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วก็เผื่อใครอยาก add ไลน์แล้วก็โทรไปเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แพ็กเกจแพงที่สุดของเกม Maple Rush ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท แต่ว่าถ้าเติมกับทางจอห์นชาวไร่เนี่ยมีการปรับราคาเล็กน้อยนะครับเนาะเป็น เก้าพันสามร้อย บาทนั่นเองนะครับแต่ถ้าบอกว่ามาจาก AraFamily จะได้ส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้หลายๆคนรอคอยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการอ่าเรียกได้ว่าทดสอบนะครับตัวละครอ่านักรบสายอมตะนะครับที่มีการ counter attack หรือว่าโต้กลับเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่าปัจจุบันเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะว่าปัจจุบันเนี่ยผมเล่นเป็นตัวของหน้าไม้ใช่ไหมหรือว่านักธนูเทพนะปัจจุบัน status ของผมเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวของ combo เนี่ยอ่า เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับอัตราคิ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็สังเกตครับตัวคูณ combo ผมเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อย คือแม่งเยอะมากนะแต่คราวเนี้ยเราจะมาทำการ reset นะครับเปลี่ยนสายอาชีพนะซึ่งผมเนี่ยจะขออนุญาตเปลี่ยนเป็นในส่วนของนักรบอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูครับ วิวัฒนาการต่ออ่าเราเล่นเป็นนักรบซึ่งนักรบรอบเนี้ยนะครับผมจะไม่เล่นเป็นตัวของไอตัวไอ barbarian นะหรือว่านักรบอ่าเทพสงครามนะผมจะเล่นเป็นตัวของนักรบอมตะที่เราจะทำให้อ่าตัวเราอ่ะได้รับ damage น้อยลงนะครับอ่าตัวนี้อ่าเปลี่ยนเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู status ครับสังเกต status เนี่ยเขาจะได้โจมตีโต้กลับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวคูณ damage ทั่วไปเนี่ยหรือว่า damage พื้นฐานเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งในบรรดาสามสายเนี่ยนักดาบใช่ไหมหรือว่านักรบเนี่ยนักธนูแล้วก็นักเวทผมว่า status เริ่มต้นนักดาบโกงสุดแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้แบบได้แค่แบบอะไรอย่างอื่นอะคือมันได้แบบ damage ตัวคูณพื้นฐานมาด้วยอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วก็ skill ที่สองคือเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ skill ที่สามเนี่ยจะแตกต่างกันแล้วอ่าถ้าเป็นตัวของนักรบอีกตัวหนึ่งอ่ะจะเป็นตัวของ damage โต้กลับแต่ว่าตัวเนี้ยคือเราจะได้รับ damage น้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตัวนี้อ่าทุกๆสิบวินาทีเนี่ยนะครับเราจะได้รับ barrier เนี่ยนะครับจากพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วิ อ่าแล้วก็ตัวนี้เมื่อพลังชีวิตลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จะได้รับ damage น้อยลง สองเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายคือเป็นสายถึกสายแท้งเลยนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ปัจจุบันผมเนี่ยมีเซต item ของเขาเองด้วยที่เป็นเซตของนักรบนะอ่าเปลี่ยนมาปุ๊บเนี่ยสังเกตตอนนี้นะ อัตราโต้กลับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ่าเราเปลี่ยนตัวของ artifact ที่เป็นตัวสิ่งตกทอดครับให้เป็นโต้กลับครับ ให้เป็นโต้กลับปุ๊บเข้ามานะครับ ตอนนี้เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วคราวนี้ผมจะเปลี่ยนสหายจากกล้วย ไปเป็นตัวโถส้วมครับของแท้ครับ ปรับแล้วก็สัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งอ่ะ เอ่อสลับผมนะผมเอาปลาหมึกออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นหมา เพราะว่าตัวเนี้ยนะครับ อ่าเพิ่ม damage โจมตี critical พื้นฐานเนี่ยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มอัตรา critical ของ skill เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าตัวเนี้ยมันเอาไปใช้กับนักรบได้เหมือนกันเพราะว่าการโต้กลับหรือว่า counter attack เนี่ยมันเป็นโจมตีธรรมดาพื้นฐานเหมือนกันนะครับก็ใช้ได้แต่ว่าอัตราติดคีตัวเนี้ยคืออยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะเพราะฉะนั้นโอ้ไม่ไม่ไม่น่าไหวนะเอาจริงเอาออกก็ได้นะไอเนี้ย ไอเนี้ยเอาออกก็ได้นะเพราะว่าอัตราคีคือไม่มีเลยตอนนี้เพราะว่า item มันเป็นแบบ คือมันเป็นแบบพวกโต้กลับหลบหลีกโต้กลับหลบหลีกอะไรอย่างนี้ไปเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครไม่อยากใส่ตัวนี้นะถอดออกก็ได้นะครับถอดออกแล้วใส่เป็นตัวของตรงนี้อ่ะก็คือเพิ่มอัตราฟื้นฟู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสังเกตผมจะใส่เป็นตัวนี้ลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าบวกกับไอตัวลด damage จากอาชีพเขาใช่ไหมเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมถ้าเลื่อนลดทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะได้รับ damage ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตัวนี้อ่าเพิ่มอัตราฟื้นฟู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเอามา combo กับตัวหมาครับทุกครั้งที่เราโต้กลับเนี่ยเราจะฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่าใช้ได้แล้วก็ damage สะท้อนกลับเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวนี้อ่าบวกอัตราโต้กลับ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วก็ damage สะท้อนกลับเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอตัวเนี้ย ถ้าจะเอาออกเนี่ยอย่างที่บอกก็สามารถเอาออกได้เหมือนกันถ้าจะเป็นผมนะเอาออกแล้วมาใส่ตัวนี้ เลือดเราเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราจะได้รับ barrier นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังชีวิตซึ่งส่วนตัวผมอ่ะก็ยังคิดว่าอัตราคีอ่ะมันก็จำเป็นนะแต่ว่าอัตราคีปัจจุบันคือแม่ง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ น่ะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวคูณตัวคูณ damage ทั่วไปเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมแล้วก็ตัวคูณ combo เนี่ยยังเป็น แปดพัน นะแต่ว่าตัวคูณโต้กลับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องไปเปลี่ยนตัวนี้ครับอ่าไปเปลี่ยนตัวเนี้ยนะครับสลับสับเปลี่ยนเนี่ยสังเกตว่ามันก็จะเป็น damage สะท้อนกลับทั้งหมดเลยแต่ว่าแค่ยังไม่ได้ full เป็นระดับ เอส เอส นะแล้วคราวนี้เรามาดูนะ damage โต้กลับเนี่ยกลายเป็น สี่พัน แล้วนะครับเหตุผลที่มันน้อยกว่าเนี่ยเพราะว่าไอตัว artifact ที่มันเป็นไอตัวจิตวิญญาณนักสู้เนี่ยของผมมันจะเป็นตัว damage combo หมดเลยเห็นไหม damage combo เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแถมยังมีไอตัว rune เนี่ย rune ที่เป็นตัวนี้นะครับที่มันเป็น damage combo เนี่ยอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นปัจจุบันผมอ่ะจะไม่ได้เล่นเป็นแบบว่านักรบแบบ pure ๆหรอกนะครับเอามาทดสอบให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเฮ้ยตัวของ damage สะท้อนกลับอะนะครับ damage มันทำได้ประมาณเท่าไหร่นั่นเองเนาะสังเกตอัตราติดติด combo เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เชี่ยเดี๋ยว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  damage มันขึ้นเป็น B เลยนะเมื่อกี้ อุ้ย damage แม่งแม่งแรงกว่านักธนูอีก เมื่อกี้ damage มันขึ้นเป็น B ก็คือเป็นระดับพันล้านเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ว่ากี่พันล้านนะเมื่อกี้ คือมันเด้งแต่ว่า damage ปัจจุบันเนี่ยติด cri ก็อยู่ที่ประมาณเอ่อแปดหมื่นล้านอยู่นะทำเป็นเล่นไปเฮ้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเราเราเราใส่อัตราติด cri สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก็ดีนะ <laughs> พอให้มันติด cri นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสัตว์ขี่ของตัวนี้นะนักรบอมตะเป็นตัวนี้ครับก็คือลด damage ที่ได้รับเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็อัตราติดควบคุมเนี่ยจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่เป็นวัวก็ได้เผื่อใครอยากเล่นนะแล้วก็ปีกหลังเนี่ยเดี๋ยวอ่ารอบหน้าเนี่ยน่าจะมาแล้วนะก็คือไอ้ตัวนี้นะครับก็คือทุกครั้งที่เราโต้กลับเนี่ยจะ stack damage ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น damage สะท้อนกลับสามารถทับซ้อนได้หกสิบครั้งพูดง่ายๆคือถ้าเราสะท้อนกลับหกสิบครั้งเนี่ยเราจะได้ damage สะท้อนกลับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองมันจะเหมือนตัวนี้เลยนะครับซึ่งเปลี่ยนกันแค่นั้นเองจากโจมตี combo กลายเป็นโจมตีโต้กลับแค่นั้นเองใช่ไหมครับอ่าประมาณนี้เนาะแล้วก็ไอตัวอาวุธเทพเนี่ยใครมีก็ใส่ก็ได้นะนะครับแต่ว่าหลักๆเลยถ้าถามผมเนี่ย rune เนี่ย ตัวเนี้ยต้องเป็น damage โต้กลับอ่าเป็น damage โต้กลับเนี่ยสุดๆเลยนะครับประมาณนี้เนาะปัจจุบันเนี่ย status ถ้าจะมาดูนะครับก็คืออัตราโจมตีติด cri สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โต้กลับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับอัตราหลบหลีกเนี่ยเยอะมากนะ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ stun สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เพิกเฉยหลบหลีกก็คือไม่สนใจหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับต้านทาน cri สี่ร้อยนะครับแล้วก็ตัวคูณโจมตีทั่วไป หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวคูณ combo เนี่ย สองพันหนึ่ง เนาะแล้วก็ตัวคูณโต้กลับ สี่พันเจ็ดร้อย นี่ขนาด ตัวคูณโต้กลับ สี่พันเจ็ดร้อย แม่งยังติดคีดอกละแบบเป็นแบบเป็นแสนล้านอะนะครับเพราะว่ามันจะมี แปดหมื่น ล้านกับอันนึงที่มันเด้งขึ้นมาเป็นตัว B อ่ะผมคิดว่าน่าจะอ่าเนี่ยเนี่ยสองร้อย อ่าสองร้อยยี่สิบหก B หนึ่ง B เท่ากับพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน สองแสนสองหมื่นล้านนะครับเมื่อกี้เพราะว่ามันเด้งขึ้นมาเป็น สองร้อยยี่สิบหก B อ่า หนึ่ง B เท่ากับ หนึ่งพัน ล้านนะพันล้านหมื่นล้านแสนล้านติดครินะดอกละ สองแสนสองหมื่นหกพัน ล้าน เชี่ยมันแรงมากแต่อย่างที่บอกครับคืออัตราคริมันมันเน่าหมานิดนึงนะแต่ว่าสังเกตครับสังเกตอัตราคริมันเน่าก็จริงอะแต่ว่ามันตีเป็น damage ขาวธรรมดาเนี่ยก็ดอกละเป็นหลาย หลายพันล้านหลายหมื่นล้านแล้วนะเนี่ยสังเกตครับเนี่ยดอกละ สองหมื่น ล้านก็มีนะ damage ขาวมันจะไล่ตั้งแต่ห้าร้อยล้านแปดร้อยล้านปะ หนึ่งพัน ล้าน เก้าพัน ล้านเออแล้วก็หลายหมื่นล้านก็มีเนี่ยเห็นไหม damage ขาวอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือถ้าอัตราติดคีมันสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมว่าแม่งโกงแบบโกงเลยแต่ปัจจุบันมันมาแต่แบบอ่าอัตราคี skill อย่างเงี้ยกูถามจริงอ่ามาดูอัตราคี skill ครับอัตราคี skill ของตัวผมนี่น่าจะเยอะนะเพราะว่ามีมังกรด้วยเอ่อ โจมตีสหายเดี๋ยวอัตราคี skill อยู่ไหนวะ อ่าโจมตีที่ก็โจมตี critical skill เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่าผมเอาไอตัวมังกรออกใช่ไหมเพราะว่าถ้ามีมังกรเนี่ยใส่เข้าไปด้วยเนี่ยนะครับมันจะบวกอัตรา cri skill อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ใช่ไหมอ่าเรา ผมว่าใส่ไอตัวเนี้ยไปพอให้มันได้อัตราติด cri สักสิบดีกว่าอ่าถ้าเอาออกนะถ้าเอาออกแล้วเปลี่ยนเป็นมังกรนะครับอัตรา cri skill ก็จะเพิ่มมาเป็น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอ่าแต่ว่าอย่างที่บอกครับคือส่วนใหญ่มันจะเป็น damage ขาวหมดเลย อ่าเนี่ยมันจะเป็น damage ขาวอู้ดอกละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ บี หนึ่งแสนสองหมื่นล้านนะแต่ว่า damage ขาวเนี่ยมันจะขึ้นมาประมาณพันล้าน สองพันล้าน สองหมื่นล้านเนี่ยเห็นไหม damage ขาวมันก็จะแบบค่อนข้าง อ่าเยอะประมาณนี้ละกันเนาะแต่ว่าถ้าถามผมอ่ะ ผมว่าปัจจุบันน่ะอย่างน้อยมีอัตราคีสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าก็ดีนะเออใส่ไปก็ดีนะครับแล้วก็เน้นเน้นฮิวเลือดเน้นเด้งเลือดก็ได้ใช่ไหมนะครับแล้วก็ status โดยรวมเนี่ยเลือดอยู่ที่ประมาณ อ่าหนึ่งล้านหกหมื่นเอ้ยหนึ่งล้านหกแสนใช่ไหมครับพลังโจมตีสี่หมื่นอ่ะพลังป้องกันหนึ่งหมื่นแล้วก็ความเร็วโจมตีอยู่ที่อ่า สองจุดแปด ใช่ไหมแล้วก็ skill ที่เราจะใส่นะ skill เนี่ยถ้าจะให้ผมเลือกใส่ skill นะเอ่อผมว่าเป็น barrier ก็ดีนะ เราเราต้องจัด skill ใหม่นะครับ เอ่อ นักรบแล้วกันอันนี้นักรบ นักรบนะครับ อ่าเปลี่ยนแล้วก็ แล้วก็ อ๋อผมว่า barrier ผมไม่มีอมตะนะปลดอาวุธนี่ต้องใส่นะกับตัวของระเบิดควันนะครับ ร่างแยกต้องใส่ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะถ้าเป็นไปได้อ่ะ มันมันอยากมีอมตะนะ เออฟื้นฟูเลือดเนี่ยผมว่ามันเอาไปใช้จริงไม่ค่อยได้เพราะว่ามาปุ๊บเริ่มเริ่ม turn เนี่ยคือมันฮิวเลยไงเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราเอา barrier ดีกว่านะครับ แล้วก็อีกอันนึงอ่ะ เอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะเพิ่มอัตราคี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวคูณ critical แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อะผมอยากใส่อันนี้นะ ควรใส่อันนี้นะครับ อ่ามี barrier แล้วควรมีอมตะ ควรมีอมตะอีกอันนึงนะเอาจริงแต่แบบแม่งดวงอย่างแย่ไม่มีอมตะเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เราใส่ลด damage ลด damage ก็ได้เพราะว่าถ้าเราไปลดความเร็วอ่ะคือเราต้องการโต้กลับใช่ไหมถ้าอีกฝ่ายตีช้าเราก็โต้กลับได้ช้าเพราะฉะนั้นเราเอาลด damage ของอีกฝ่ายดีกว่านะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไป อ่าเล่นไปประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อ่า damage เนี่ย หนึ่งร้อยแปด บี ใช่ไหมเมื่อกี้ damage หนึ่งร้อยแปด บี ก็อยู่ที่ประมาณอ่า หนึ่งแสนนะครับ แปดพัน ล้านนะครับคือมัน damage ผมต้องบอกเลยนะว่าถ้าเทียบกับตัวละครนักธนูอ่ะนักรบอะ damage แม่งแรงกว่าเยอะแต่อย่างที่บอกมันไม่ได้รัวเหมือนนักธนูนะเพราะฉะนั้นมันตีบอสสู้ไม่ได้นะครับเพราะว่านักธนูมันเน้นตีรัวไงเออแต่ว่าตัวเนี้ยมันเน้นตีคนนะครับแต่ว่าถ้าจะถามว่า damage ตัวไหนแรงสุดคือนักเวทเพราะว่าติด crit ทีนี้กระจุยครับบอกเลยอ่ะแล้วก็เดี๋ยวลองทดสอบจากการลงด่านแล้วกันอันเนี้ย ผมขอใส่ตัวนี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าอัตราติดคีผมมันขี้กากจริงนะเนี่ยมันมีแต่หลบหลีกอย่างเงี้ย stun อย่างเงี้ย ส่วนตัวอยากได้เป็นโต้กลับโต้กลับสักประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละถูกแล้วนะครับแต่ว่าอัตราคีอ่ะสำหรับผมนะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะพอกำลังดีเลยอันนี้มัน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันน้อยไปอ่ะนะครับก็ตามมีตามเกิดใส่ประมาณนี้นะครับเนี่ยดอกละแบบแสนล้านอ่ะต้องบอกก่อนว่ามันแรงมาก เก้าหมื่น ล้านใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดู Artifact เนี่ย Artifact เนี่ยผมว่าใส่เป็นปลดอาวุธอีกฝ่ายกับระเบิดควันเอฟเฟกต์เพิ่มเติม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีหรือใครอยากเน้นถึกก็ไปใส่ barrier เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าผมเอาปลดอาวุธดีกว่าเอ้ย ถ้าเป็น นักรบ อ่ะถ้าเป็นนักรบเราไม่จำเป็นต้องเอาไปปลดอาวุธก็ได้เพราะว่าเราต้องให้อีกฝ่ายโจมตีเราก่อนถูกไหมเออเราใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะอ่าใส่เป็น barrier ก็ได้ครับสร้าง barrier เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้อ่าใส่เป็นอ่าตัวของไอเห็ดอัญเชิญนี่แหละหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นตัวอันนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับผมว่าผมใส่เป็นตรงนี้แหละนะครับแล้วก็อันนี้อ่าถ้าเราจะตีคนเราใส่ตัวนี้อ่าถูกแล้วนะครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวเนี้ยถ้าเราจะเน้นปา skill ก็ใช้ตัวนี้ถ้าเรามีพวกแบบว่าสัตว์เลี้ยงอะไรที่เราต้องการใส่ก็ใส่ไปผมมีพวกมังกรพวกอะไรผมก็ใส่ตัวนี้ไปนะครับประมาณนี้เนาะ แล้วก็ item เนี่ย เอ่อสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่เนี่ยอย่างที่บอกเป็นเป็นวัวเนี่ยดีสุดแล้วนะผมว่านะลด damage สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปตีพวกแบบว่า dungeon ธรรมดาดูนะ dungeon เนี่ยแน่นอนครับ damage มันมันสู้สายนักธนูไม่ได้หรอกนะในการ พี วี อี นะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยสังเกต สังเกตนะครับว่าถ้าอีกฝ่ายไม่ตีเราอ่ะมันก็ไม่ combo ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันตีเนี่ยไม่ได้เลยเห็นไหมอ่าแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ย ก็ต้องมาลองดูนะ เนี่ยสังเกตโอ้โหดอกละแสนล้านไอ้เหี้ย แรงจัดเลย เนี่ยคือเราสวนกลับคือเนี่ยเนี่ยแรงมากครับเราสวนกลับแล้วเราฮิวทีละสี่ล้านน่ะ เราฮิวทีละสี่บึกบึกแยะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันเคอ่ะนะครับ ดอกละล้านอ่ะฮิวดอกละล้านอ่ะแต่ว่าตายครับ เออถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหม ผมว่า อันที่จริง นักรบเราลองเอาปลดอาวุธออกไหมผมว่า ผมว่าเราเอาปลดอาวุธออกดีกว่าไหม เอาปลดอาวุธออก แล้วไปใส่เป็น ฮิวเลือดดีกว่าไหมอ่ะลองดูนะครับลองดูว่ามันมัน work ไหมแต่อันนี้จริงอยากได้อมตะด้วยนะเออแต่ก็โอเคไม่เป็นไรครับ อ่าเฮ้ยมัน โอ้โหแม่งท้อนกลับโคตรแรงอันนี้คือขนาดแบบอัตราคีเราแค่แบบแค่แบบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ถอนทีนี่คือกระจุยนะ อ่ะแล้วเราก็ใส่เป็นตัวแพนด้าด้วยนะมันก็เลยแบบว่าอันนี้เอาโหแม่งด่านแรกคือแพ้แล้วเออเพราะฉะนั้นก็ต้องอาจจะถึกกว่านี้นะแล้วก็อ่ะขอขอขอทดสอบบอสตัวนี้หน่อย ถ้าถ้าเป็นตีบอสนะสำหรับผมนะถ้าเป็นตีบอสเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัวนี้เป็นอมตะสามวินะ อ่ะตีบอสตัวนี้ลองดูดิเพราะว่านักนูผมตีไม่ตายนะ ผมไม่เอาปลดอาวุธเลยให้เขาตีแล้วเรารอสวนดูดิ เชี่ยแรงมากครับแรงอมตะอ่าอมตะขึ้น แรงนะแต่ว่าผมว่ายังยังลงด่านสู้นักธนูไม่ได้อยู่ดี ยังไงก็ลงด่านสู้นักธนูไม่ได้ทั้งที่เราแบบเด้งเลือดทีละสองล้านนะเด้ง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 นะครับอ่าแล้วก็ลองลองเจอบอสตัวนี้หน่อยดิ อ่าเจอบอสนักธนูนี้เราน่าจะหวานเจี๊ยบอยู่นะลองดู อ่าอมตะเด้งเด้งเด้งทอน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 โอ้โหก็ ตีบอสนี่ก็ยังสู้นักธนูไม่ได้นะครับตีบอสสู้นักธนูไม่ได้เลยนะอันนี้พูดตามตรงเลยคือนักธนูผมเกือบชนะหมดทุกตัวเลยนะถ้าจะให้พูดอ่ะเดี๋ยวเรามาลองตีคนดูซิอ่าเจอเลเวลร้อยยี่สิบเหมือนกันนะลองขับไล่เขาดูเขาเป็นสายอะไรอ่าเขาเป็นนักเวทแล้วเขาแก้ทางเรานะ โอ้โหไอตัวร่างปลอมเราตายเลยนะครับ โอ้โหคือนักเวทมันแก้ทางนะเพราะว่ามัน skill ทีเดียวเราร่วงไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอ อ่ะแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราลองไป พี วี พี ดูนะ ลอง พี วี พี ดูเดี๋ยวผมลองแบบอ่า พี วี พี ข้ามเซิร์ฟก่อนแล้วกันนะ ปัจจุบันถ้า พี วี พี ข้ามเซิร์ฟแบบผมไม่แนะนำให้เอาฮิวไปนะเพราะว่าฮิวมันกดมันกดทีเดียวใช้เลยนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่างที่บอกคือเอาปลดอาวุธเข้าไปด้วยก็ได้อย่างน้อยก็ยื้อได้แต่ว่าเป็นไปได้คือเอาอมตะไปด้วยดีกว่า แต่ว่าอ่ะลองดูครับลองดู เจอกับอะไรเอ่ย ตุบตับตุบตับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บสวนคืนได้ไหมน่าจะเจอนักธนูปะหรือว่าตัวอะไรอ่ะ หรือว่าเจอนักรบเหมือนกัน โอ้โหสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ โอเคอ่ะลองอีกรอบนึงนะ โอ้โหแล้วคือดูสัตว์เลี้ยงกับอาวุธเทพไอ้เหี้ยสภาพ <laughs> ของเราก็ไม่ได้ตันด้วยนะเพราะว่าเราเป็นสายที่แบบว่าอ่ะลองทำดูให้มันติด combo แบบเนี่ยเนี่ยสังเกตว่าเรายิงทียิงทีที่มันหลายๆแฉกอะเพราะอีกฝ่ายมันโจมตีแล้วก็อ่าเขาเป็นนักธนูอะถ้าเขาเป็นนักธนูอะยิ่งตีรัวเราก็ยิ่งเคาน์เตอร์คืนรัวใช่ไหม อ่าลองดูที่วัดกันดิบับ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 อ่าเราเร่งเลือดนะเราเด้งเลือดคืนนะ เราเด้งเลือดคืนแต่เราไหวไหมเราติดตันไหม อ่าลด damage ตึบตับตึบตับไหวไหมไหวไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเลือดเราเด้งรัวๆครับเรา counter attack คืนรัวๆแต่ว่าเฮ้ย barrier พร้อม โอ้โห ผมว่าเราแพ้ เอ้า เราชนะเฉย คือหลักๆเลยปัจจุบันเนี่ย ผมว่าเราแพ้เพราะว่าอัตราคีเรามันกระจอกเกินน่ะ เพราะว่าถ้ามันติดคริทีอ่ะ แล้วอัตราติดคริสักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คือเห็น เห็น เห็นสภาพมันเคาน์เตอร์ไหม เรารู้ได้เลยว่า counter attack เรารัวมากจากการที่เลือดมันเด้งอยู่บนหัวเว้ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย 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 เด้งเลือดเนี่ย ตับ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 ที่มันเด้งเลือดรัวๆเนี่ยนะครับ เนี่ย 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 เด้งเลือดรัวๆเนี่ย ทีละสี่แสน หกแสน หนึ่งล้านเนี่ย อันเนี้ยคือเราเคาน์เตอร์คือรัวๆเห็นไหมโต้กลับโต้กลับโต้กลับแต่ แต่แบบดูคีดิคีแตกน้อยมาก เออเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยมันต้องเพิ่มอัตราคีให้เยอะกว่านี้ แล้วก็อย่างที่บอกคือผมเอามารีวิวเพื่อให้เพื่อนๆดูเฉยๆเพราะอันที่จริงเนี่ยตัวละครถ้าเราจะเล่นให้มันตันจริงๆอ่ะผมว่าควรแยกสายไปเลย ไม่ว่าจะเป็นสายนักรบสายเวทสายนักธนูเพราะอะไร เพราะว่าการที่เราจะหาพวกไอตัวอ่าวิญญาณยุทธไอไอตัวของอ่าสลักวิญญาณเนี่ยหรือว่าวิญญาณนักสู้เนี่ยที่มันเป็นสายของเราอย่างเช่นผมเล่นเป็นสาย combo ใช่ไหมก็คือนักธนู ถ้าผมจะเล่นนักรบผมก็ต้องหาไอตัวเนี้ยที่มันเป็นของนักรบที่เป็นโต้กลับใช่ไหมแล้วอย่าลืมว่ามันมีการอัปเกรดให้เป็นระดับสีชมพูนะถ้าเป็นนักรบอันนี้เป็นนักนู อันนี้เป็นนักนูอ่ะอันนี้เป็นนักเวทอันนี้เป็นนักนูนะอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหม damage สะท้อนกลับเนี่ยนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับ damage สหายเนี่ยผมต้องหาไอ้ตัวเนี้ยมาทำให้มันเป็นตัวสีชมพูต่ออ่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่างกันเยอะแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ rune เนี่ยถ้าเราจะเล่นเราก็ต้องเล่นเป็นตัวของ damage โต้กลับอันนี้ยังพอหาได้นะสำหรับผมอ่ะเราอาจจะเล่น damage combo ไว้อันนึง damage อ่าโต้กลับไว้อันนึง damage skill ไว้อันนึงอันนี้ยังพอหาหาง่ายพูดง่ายๆเพราะว่ามันสามารถ drop ได้จากตัวนี้ อ่าแต่ว่าถ้าไอเนี้ยไอเนี้ยคือของหายากของจริงสำหรับผมนะหายากของจริงอ่ะมันเนี่ยเล่นมาประมาณจะสองเดือนแล้วนะครับเพราะว่าเดือนเนี้ยอ่าสัปดาห์เนี้ยจะเข้าสัปดาห์ที่สองของเกมเปิดแล้วนะไอจะเข้าเดือนที่สองของเกมเปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย ยังมีตัวของวิญญาณนักสู้สีแดงแค่สามชิ้นอ่ะคือกล้าบอกได้เลยว่ามันมันหาตรงนี้แหละยากนะครับเนาะแล้วก็นอกนั้นก็คือเรายังหาง่ายอย่างเช่นไอ้พวก item อย่างเงี้ยถ้าเป็นนักเวทเนี่ยผมก็มีไว้นะอ่าถ้าเป็นนักธนูนักรบเนี่ยผมก็จัดไว้เป็นสามเซตเห็นไหมนะครับแต่ว่าปัญหาหลักเลยคือไอ้พวกนี้แหละนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวของผักนะครับผักเนี่ยผมเก็บไว้ดองรอเล่นในกิจกรรมนะมีประมาณหกแสนแล้วนะครับกว่าจะถึงกิจกรรมก็อีกประมาณ สัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าก็จะถึงแล้วเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันต้องรอให้หมดกิจกรรมตัวนี้ก็คือพุ่งทะลวงสิ่งตกทอดต่อไปเนี่ยจะเป็นพุ่งทะลวงตัวของอ่าเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็อีกประมาณหนึ่งวันต่อจากนั้นเนี่ยจะเป็นการพุ่งทะลวงตัวของตรงนี้ผมก็เลยรอเล่นตอนนั้นดีกว่านะครับก็หลักๆคือจะประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันที่จริงผมว่าตัวมันเก่งมากนะ damage ดอกละแสนล้านสองแสนล้านอ่ะแต่อัตราคีมันน้อยเกินไปแล้วก็ตัวคูณตัวคูณ damage โต้กลับแค่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย นะอย่าลืมนะถ้าถ้าเทียบกับนักธนูคือแปดอ่า เก้าพันแปดร้อย นะครับแต่ว่าตัวนั้นอ่ะทำ damage ได้สูงสุดประมาณ แสนล้านตัวเนี้ยสองแสนล้าน ซึ่งอย่างที่บอกครับคือมันโกงมากนะกับการ counter attack คือแล้วเด้งเลือดตัวเองใช่ไหมเด้งเลือดตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อัตรา counter attack อะไรดีมากอะลด damage ที่ได้รับด้วยนู่นนี่นั่นแต่ คือผมว่ามันเราเราไม่ได้เล่นสุดนะผมเล่นไปในทางนักธนูไงอันนี้ก็คือเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยมันโหดไหมผมว่าโหดนะแต่ลงด่านนะ ผมอยากจะบอกว่าการลงด่านนะมันไม่ค่อย ส่วนตัวคิดว่าไม่ไม่ค่อยรุ่งนะครับนักนักรบคือลงด่านไม่ค่อยรุ่งเลยลงด่านเนี่ยผมให้เป็นนักธนูอันดับหนึ่งนักเวทอันดับสองนะนักรบนี่คืออันล้างอันดับสุดท้ายเลยเพราะว่าไม่ไหวอ่ะนะครับนะหลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันแต่ว่านักรบอ่ะนะครับเป็นอาชีพเดียวในเกมนะที่สามารถยืนวานได้คนเดียวแบบไม่ตายนานมากเออยืนวานเลยเพราะว่าในเซิร์ฟผมเนี่ยก็มีนักรบคนเดียวแหละยืนวานไม่มีนักธนูคนไหนหรอกนะครับยืนวานตัวเดียวยาวๆเลยอ่ะนะครับก็เรียกได้ว่ามันก็เก่งแตกต่างกันแต่ว่านักรบอ่ะนะครับผมมองว่าถ้าจะ พี วี พี เนี่ยผมว่าโนหนึ่งเลยนะอ่าไปเจอกับอันนี้เป็นนักธนูใช่ไหมโอ้ damage เขายี่สิบหกล้านเราชนะปะวะ อ่านี่นี่ลองเจอนักธนู damage ยี่สิบสี่ล้านดูของเรายี่สิบสามล้านไอ้ยี่สิบสี่ล้านเหมือนกันใช่ไหมไหวปะวะ คือของเราไม่ได้สุดอะนะ เออเนี่ยโดน skill ร่างแยกผมตายไปเลยว่ะ แต่ว่า counter attack คืนมาเด้งเลือดรัวอยู่นะแต่แบบเห็นไหมเห็นไหมคือ damage มันติดแต่ขาวไม่ได้ติด damage แดงเลยอะ damage cri มันไม่ค่อยติดนะ เออ damage cri มันไอตัวอัตราติด cri มันน้อยไปสำหรับผมนะเพราะฉะนั้นอัตราติด cri เราอาจจะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอัตราโต้กลับสักประมาณ สักประมาณแบบอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีเนาะแต่ว่าเซิร์ฟจีนในปัจจุบันอ่ะอัตราแบบว่าไม่ว่าจะเป็น combo ติด cri อย่างเงี้ยของเขาเป็นหนึ่งร้อยแล้วแต่ว่าอัตราติด cri จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอย่างเช่นคนจีนที่ผมไปดูคืออัตรา combo หนึ่งร้อยอ่า สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งนะครับแต่ว่าตัวของอ่าโอกาสโจมตี cri เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปในทางที่แบบว่าอ่า combo อ่าอัตราโต้กลับแล้วก็อัตราติด cri skill อะไรประมาณนี้ของสามสายนะหลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ